ความงดงามของทะเลอันดามันต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ได้มีเพียงแค่หาดทรายที่ขาวสวยเท่านั้นนะ แต่ว่ายังมีถ้ำและก็น้ำทะเลนะคะที่สวยแปลกตารอให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ไปสัมผัสค่ะ โดยเฉพาะที่เกาะพนักและก็เกาะฮองถือเป็นแพทแมทงามของจังหวัดพังงาค่ะ นี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาจังหวัดพังงาค่ะถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่คุ้มค่ากับการมาเยือนนะคะเพราะว่าที่นี่มีกิจกรรมหลากหลายค่ะ ทั้งการล่องเรือชมเกาะแก้งภูเข้าหินปูนพายเรือแคนูหรือว่าคายักได้ชื่นชมธรรมชาติอย่างใกล้ชิด หรือว่าใครจะแวกว่ายในท้องทะเลนะคะก่อนที่จะปิดท้ายด้วยไฮไลท์สำคัญก็คือการล่องเรือชมความงดงามของพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นแบบนี้แหละค่ะท่ามกลางทัศนียภาพของแผ่นฟ้าที่มาบรรจบกับพื้นน้ำทะเลอันดามันสวยพืชเลยค่ะ
ครับสำหรับเกาะพนักมีความโดดเด่นนะครับด้วยภูมิทัศน์ภูเขาหินปูนโอบล้อมนะครับพื้นน้ำมีขนาดใหญ่นะครับเต็มไปด้วยถ้ำสวยงามอาทิถ้ำกังข้าวถ้ำโกงกางถ้ำไอศครีมถ้ำปืนนะครับถ้ำปีนนะครับซึ่งบางแห่งมีความลึกถึง50ถึง150 เมตรนะครับส่วนเกาะโอ่งครับ มีจุดเด่นคือทะเลในนะครับที่เปรียบเสมือนห้องโถงขนาดใหญ่กิจกรรมไม่ควรพลาดก็ถือว่าการนั่งเรือลอดถ้ำนะครับเข้าสู่ภายในโดยเฉพาะในช่วงน้ำลงนักท่องเที่ยวต้องนอนราบนะครับนะไปกับเรือเพื่อลอดผ่านเพดานถ้ำนะครับชมอินนกอินยอยก่อนจะเข้าสู่ลากูนะครับลากูข้างในนี้แหละครับเป็นเท่าเมียเป็นเวิงน้ำนะครับนะ
อืม ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็สามารถจะเดินทางนะครับ โดยเลือกใช้บริการแพ็กเกจทัวร์นะครับ one day trip นะครับนะ one day trip นะครับใน จากท่าเรือจังหวัดภูเก็ตพังงาเรือเมาเรือยนต์นะครับจากท่าเรือต่างๆเมื่อถึงจุดท่องเที่ยวนะครับจะมีผู้ประกอบการนะครับท้องถิ่นคอยให้บริการเรือนะครับพร้อมด้วยคนพายให้คำแนะนำอย่างเป็นกันเองทางนี้สอบถามข้อมูลได้ที่อุทยานเพิ่มเติมได้ที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงานะครับหมายเลข
อืม
0764811888 นะครับนะขึ้นอยู่หน้าจอให้แล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปเที่ยวนะสวยทีเดียวนะครับอ่าวพังงาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ